สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ผมสัญญากับแฟนเรอัลมาดริดไว้นะครับ ขออนุญาตทำข่าวให้กับแฟนเรอัลมาดริดก่อนนะครับเพราะผมทำให้แฟนเรอัลมาดริดปั๊บเดี๋ยวแฟนบาร์ซ่าขออีกนั่นแหละนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตทำให้กับแฟนมาดริดก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้โผคิวเต็มเลยนะครับ ข่าวเยอะมากนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับของสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยคงไม่พ้นเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนนะครับ ประเด็นใหญ่ที่สเปนในวันนี้เนี่ยอดพูดถึงไม่ได้นะสำหรับเรื่องราวของความผิดพลาดของ VAR นะครับคือสื่อต่างประเทศอ่ะ มีการพูดถึงว่า VAR บางจังหวะเนี่ยผิดพลาดมากในลาลิก้าลีกสเปนนะครับซึ่ง ผลประโยชน์อาจจะตกอยู่กับบางทีมบ้างแต่ไม่ใช่ทุกทีมหรือตลอดเวลาครับก็วันนี้นะครับเริ่มต้นจากผลฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนก่อนนะครับผมเอาเฉพาะคู่สำคัญเนาะ เกตาเฟ่นะครับก็เปิดบ้านนะครับแพ้เบียริวนะครับ3-1นะครับบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนได้1-0นะครับก็โดนใบแดงฝั่งละคนนะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าได้3-0นะครับแล้วก็การแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับคู่สำคัญเนี่ยผม เอาคู่ไหนดีอะเอาพูดไปหมดเลยแล้วกันเรอัลมาโยก้าครับเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้ 2-0 เซบีย่านะครับบุก เอาชนะนะครับ แอตเลติกบิลเบานะครับ2-1นะครับเอบาเสมอกับไลกาเนส 0-0 นะครับ เรอัลโซซิดาดนะครับเปิดบ้านแพ้กรานาดา3-2นะครับแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสนะครับเมื่อคืนเนี่ย2-0นะครับ การชนะในอาราเบสเนี่ยในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นของลูกแรก ที่โฟร์ดานเมนดี้นะครับลากเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะผมกอภาพย้อนแล้วนะ VAR ก็น่าจะกอย้อนเหมือนผมดูนี่แหละ มันไม่โดนตัวนักเตะ แต่กลายเป็นจุดโทษนะครับก็ยกประโยชน์ให้กับมาดริดไปนะครับก็ทำให้ มาดริดเนี่ยเบนเซม่ามายิงจุดโทษนะครับก็เป็นเอาเรียกว่าผลประโยชน์แล้วกันนะครับก็ผ่านไปละนะครับสำหรับเกมการแข่งขันเมื่อคืนนะครับก็แฟนที่ก็เหมือนกับ นะอะไรประมาณนี้นิดหน่อยถือว่าโชคช่วยไปแล้วกันนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับผลการแข่งขันนะครับทีนี้เนี่ยมาดูอันดับตารางคะแนนกันนะครับซึ่งลาลิก้าลีกสเปนเนี่ยเหลือการแข่งขันอยู่แค่3นัดนะครับดูไปตามภาพนะครับ เรอัลมาดริดนะครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่ง35นัดนะครับเท่ากับบาร์เซโลนานะครับนำบาร์เซโลนา4คะแนนนะครับลูกได้เสีย ดูนี่ครับ แทบจะไม่ต่างกันมากมายนักนะครับก็เนี่ยครับ มันต้องนับที่แต้มก่อนอะเนาะตามที่แต้มก่อนส่วนอันดับ3นะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับมี63คะแนนเท่ากับเซบีย่านี่แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือเนี่ยสเปน4ทีมเนี่ยเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ น่าจะชัดเจนเนาะว่าแต่ที่ได้ไม่ชัดเจนก็คือใครจะคว้าแชมป์นะครับเหลืออีก3นัดนะครับมาดริดมีภาษีดีกว่านะครับส่วน3อันดับท้ายตารางนะครับก็ตามภาพนะครับเลกาเนสมายอร์กาแล้วก็แอราเซตาอัสผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับชื่อทีมนี้นะแต่เอาตามชื่อนี้แล้วกันนะครับก็จะตกชั้นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวของสโมสรเรอัลมาดริดบ้าง ผมพูดไปแล้วนะว่าในเกมการแข่งขันที่มาดริดชนะครับในตั้งแต่มันมีข้อแตกต่างตั้งแต่ก่อนโควิดและหลังโควิด บาร์เซโลนายอดเยี่ยมมากเมื่อเล่นต่อหน้ากองเชียร์ ก่อนโควิดนั้นเนี่ยฟอร์มสุดยอดครับ แต่พอ เจอโควิดตั้งแต่มีนาคมอ่ะนะครับเกมหยุดไปเนี่ย แล้วกลับมาแข่งขันใหม่กลายเป็นสโมสรเรอัลมาดริดนะครับจับทางถูกชนะ8นัดรวดนะครับยิงไปถ้าผมจำไม่ผิด17ประตูเสีย2ประตูถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ในขณะเดียวกันนะบาร์เซโลนานะครับฟอร์มแกว่ง ไม่เหมือนเดิมนะครับจนแม้กระทั่งตำนานอย่างริวันโดอ่ะเมื่อเช้าผมพูดในสรุปข่าวการย้ายทีมไปแล้วว่าริวันโดออกมาพูดเองเลยอ่ะตำนานบอกเลยว่า บาร์เซโลนาเป็นอะไรไปนะครับก็คือ เกมมันไม่ต่อเนื่องคึกคักเหมือนกับก่อนที่จะหยุดโควิดอ่ะนะครับกลายเป็นสโมสรเรอัลมาดริดจับทางการเล่นที่ไม่มีคนดูอ่ะเล่นได้ดีมากแล้วก็เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องนะครับเลยเป็นความแตกต่างห่างกัน4คะแนนเมื่อแข่งครบเท่ากันคือ35นัดนะครับวันนี้เนี่ย เรื่องราวที่1คือเรื่องราวของจิโบคูตัวนะครับก็ทำสถิติใหม่นะครับในรอบ33ปีคลีนชีท ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงโควิดระบาด ก่อนที่โควิดคือเอาง่ายๆเลยมีกองเชียร์แล้วเล่นน่ะ โอ้โห คูตัวนี่โดนหนักมากครับโดนโจมตีเยอะมากนะครับแต่ในเวลานี้เนี่ยกลับทำผลงานนะครับ18 คลีนชีท ดีที่สุดในรอบ33ปี คนที่เป็นเจ้าของสถิติเดิมก็คือบูโยในปี 2530 โหนานมาแล้วนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยคูตัวเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับก็ถือว่าโอเค เจ้าของเดิมคือฟรานซิสโกบูโยนะครับก็ตอนนั้นเองเนี่ยในปี 1988 87 ที่เป็นที่ทำสถิตินี้ได้นะตอนนี้ทีโบคูตัวทำได้ก็แสดงความยินดีกับทีโบคูตัวด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมการแข่งขันแมตช์สำคัญเลยที่จะเล่นที่โปรตุเกส ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีนี้เนี่ยวันนี้ผมยังไม่ไปเจาะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเดี๋ยวจะมีข่าวช่วงสุดท้าย แต่พูดถึงเป๊ปกาดิโอล่า นี่ครับ คือตอนนี้เนี่ยมีการพูดถึงว่าเป๊ปกาดิโอล่านะครับตอนนี้กุลเนี่ย เขารับการผ่าตัด หายไม่ทันเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่7สิงหาคม แต่ซิตี้ได้เปรียบอยู่ ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เองอะ ตัวของเป๊ปมีกาเบรียลเฮซุสขึ้นมาทดแทนกุลอยู่นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงผลงานมาดริด สู้ เป๊ปได้ไหม ถ้าตอบว่าตอนนี้สู้ได้ แล้วก็มีโอกาสด้วยเพราะเล่นสนามกลาง ซิตี้นำ 2-1 นะครับถือว่าเป็นโอกาสละที่มาดริดเนี่ยจะสามารถพลิกเอาชนะแมนซิตี้ได้ แต่ผมเชื่อว่าเป๊ปใส่ถ้วยนี้เต็มร้อยฉะนั้นไม่ง่ายสำหรับเรอัลมาดริดครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งที่เรอัลมาดริดเนี่ยไม่สามารถเซ็นได้ กลายเป็นสโมสรบาร์เซโลนาเซ็นได้ก็คือฟาเบียนรูซี่นะครับฟาเบียนรูซี่เนี่ยเป็นนักเตะวัย15 ปีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ เล่นให้กับชุดใหญ่ ราโยเบยากาโน แล้วก็เล่นติดทีมชาติสเปนด้วยนะครับทีนี้เนี่ยการเซ็นสัญญาเนี่ยบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เซ็นสัญญากับอาซูฟาติไปได้ในช่วงอายุ16 ปีซึ่งลูซี่เองเนี่ย ก็จะเซ็นกับบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับก็ตามนี้นะครับมาดริดไม่ได้ตัวของลูซี่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดานี่เซบายอสกันนะครับมีข่าวจากทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับว่าอาร์เซนอลพยายามที่จะเซ็นสัญญากับดานี่เซบายอสทางฝั่งมาดริดเนี่ยซีดานต้องการขายเซบายอสหรือไม่ก็ปล่อยให้บาเลนเซียยืมตัวไปนะครับตอนนี้เองเนี่ยเซบายอสสามารถเล่นให้กับอาร์เซนอลจนจบฤดูกาลนี้ได้ก่อนนะครับล่าสุดนะครับ คำถามสำคัญมันอยู่มาจาก The Express อะ The Express บอกว่ากุญแจสำคัญที่ดานี่เซบายอสนะครับจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดเนี่ยแบบมีค่าตัวตามที่ซีดานต้องการ อยู่ที่ผลงานของอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมหรือได้เล่นบอลยุโรปไหมในฤดูกาลหน้าเซบายอสจะเป็นคนตัดสินใจ ตามรายงานจากเดอะการ์เดียนนะครับยังบอกอีกว่า อาร์เซนอลพยายามที่จะใช้เงินด้วย เพื่อ ให้มาดริดปล่อยเซบายอส ชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของแดนนี่เซบายอสนะครับ เรามาต่อกันที่ VAR มันก็มีข้อผิดพลาด ผมกรอดูเนี่ยที่ผมประเด็นข่าวที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับนี่ครับผมเอา Twitter แปะไว้นะ เป็นจังหวะที่เฟอร์รานเมนดี้ เนี่ยลากบอลไปทางฝั่งซ้าย แล้วก็มีกองหลังนะครับเข้าสไลด์ผมกดดูละ แทบจะไม่โดนเลย เฟอร์รานเมนดี้ลอย ผู้ตัดสินก็เป่าจุดโทษให้ VAR ควรจะกรอดูนะครับมันน่าจะชัดเจนนะว่า เมื่อไม่สัมผัสผู้เล่นน่ะแต่ให้จุดโทษได้ยังไงซึ่งโห คนว่าเยอะมากผมใช้แค่คำนี้พอผมว่าเฉยๆนะไม่ได้ด่าผมไม่เอาคำด่าพูดหรอกว่าเยอะมากสำหรับประตูแรกของมาดริดและมันก็กลายเป็นโมเมนตัมสำคัญที่ทำให้มาดริดเนี่ยเก็บ3แต้มได้ด้วย ถ้ามาดริดไม่มี3แต้มในเกมนี้สิ บาร์เซโลนาจะเป็นยังไง การลุ้นแชมป์มันจะสนุกสุดยอดเลยฉะนั้นเลยกลายเป็นจังหวะที่เถียงกันมากสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็ตามนี้นะครับผลการแข่งขันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของใครอีกเนี่ย เรื่องราวของมาเซโลโอ้โห น่าสนใจมาก คือเอาตรงๆเลยเนาะมาดริดขาดมาเซโลไปเนี่ยมันไม่จี๊ดนะแต่มีเฟอร์รันเมนดี้อะเล่นแทน แล้วเฟอร์รันเมนดี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงสนามบ่อย มาเซโลเนี่ย key man ทีนี้เนี่ยปัญหาสำคัญที่ซีดานกำลังเจออยู่ก็คือ3นัดสุดท้าย ก็อาจจะไม่มี ตัวของมาเซโลเล่นด้วย เพราะมันคือเขาไม่ฟิตอะ ผ่าตัดเสร็จแล้วมันต้องแผลหายดีด้วยแล้วก็ต้องฟิตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสุ่ม 45 ลงก็เจ็บนะครับ ไปผ่าตัดใหม่นี่งานเข้านะครับก็จริงๆนะครับสิ่งที่ซีดานหวังไว้แฟนมาดริดหวังไว้ในข่าวนี้บอกชัดเจนไว้ว่ามาเซโลควรกลับมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับ แมนซิตี้ในเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าไม่มา อนาคตอยู่ที่ฟอร์มของ เมนดี้แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแปะรูปนี้เนี่ยหลายๆท่านน่าจะดูเข้าใจนะครับก็เป็นการ นี่ครับวันที่ 7 ที่ 8 นะครับแมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดก่อน ผู้ชนะในคู่นี้ก็จะเจอกับยูเวนตุสกับลียง โอกาสที่จะเป็นยูเวนตุสเนี่ยสูงมากนะครับฉะนั้นผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดเนี่ยจะไปเจอกับน่าจะมีโอกาสไปเจอกับยูเวนตุส ส่วนอีกคู่ไลป์ซิกกับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยอันนี้ต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับ ส่วน บาร์เซโลนาเจอกับนาโปลีก่อนนะครับซึ่งแมตช์แรกรู้สึกจะ 1-1 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกกับเชลซีบาเยิร์นนำ 3-0 น่ะ แต่เชลซีมีทิโม เวอร์เนอร์หรือเปล่า ฟอร์มเชลซีจัดจ้านแต่ บาเยิร์นมิวนิกปิดลีกไปแล้วอ่ะความฟิตใครฟิตกว่ากันล่ะ นี่ครับมันน่าคิดนะผมว่าน่าคิดนะ ถ้าเกิดมันเป็น 4-3 ล่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ผมไม่ได้พูดเข้าข้างแฟนเชลซีนะผมพูดว่าฟุตบอลมันเกิดขึ้นอะไรก็ได้นะครับนำ 3-0 อยู่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรพลิกก็ได้ รอดูกันนะครับแต่เล่นสนามกลางนะครับผมย้ำไว้ก่อนแล้วอีกคู่แอตแลนตากับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอันนี้ไม่น่ามีปัญหาปารีสน่าจะเข้านะครับก็นี่คือ อีกตารางนึง น่าจะเข้าใจไหม ดูไหนเข้าใจก็เลือกอันนั้นนะครับอีกอันนึงก็เป็นภาพนี้นะครับซิตี้กับมาดริดเข้าไปเจอกับยูเวนตุสกับลียงบาร์ซ่ากับนาโปลีจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกกับเชลซีส่วนอีกสายนะครับรอกันอยู่แล้ว ไลซิกแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็เป็นแอตแลนตากับปารีสนะครับก็ตามนี้นะครับวันที่ก็ตามที่ระบุไว้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของกองหน้า ลูก้าโจวิกนี่ล่าสุดเนี่ยตามรายงานจากเดลี่สตาร์นะครับอาร์เซนอลสเปอร์ เมื่อเช้าเหมือนมีทีมอยู่ทีมนึงยื่น31ล้านปอนด์เลสเตอร์ซิตี้ ยื่นแล้วนะครับคือจริงๆค่าตัวอยู่ที่ประมาณ65ล้านยูโรนะครับเลสเตอร์ซิตี้ยื่น31ล้านปอนด์ เพื่อเซ็นสัญญากับลูก้าโจวิกนะครับก็รอดูกันนะครับว่าซีดานจะโอเคให้ลูก้าโจวิกย้ายหรือไม่นะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรเรอัลมาดริดนะครับจัดให้กับแฟนมาดริดแล้วครับผมต้องขออภัยแฟนมาดริดด้วยนะครับผมพูดมานานแล้วว่าจะทำให้แต่ไม่ได้ทำนะครับมันมีข่าวหลักอยู่เนาะแล้วก็เวลาผมก็จะมีเท่าที่เราเห็นนี่แหละนะครับก็จะพยายามจัดให้แล้วกันนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ